บียน2กนนะคะ2กไก่นเน5510 กรุงเทพมหานครมิตซูบิชิสีขาวนะคะ2กน5510 กรุงเทพมหานครตอนนี้รถของท่านนะคะดึงเบรกมือไว้อยู่นะคะรบกวนไปที่รถด้วยนะคะเพื่อจะทำการเลื่อนรถนะคะขอบพระคุณค่ะ
ใส่ตังลงกระปุกออมสินเก็บไว้กินในยามขัดสน แม้วันหน้าถึงใครยากจน แม้วันหน้าถึงใครยากจนยังแค่ยังพ้นต้นทุนเอามาใช้ ใส่ซองไปช่วยทำบุญไว้เป็นทุนละเผื่อชาติต่อไป ผลบุญจะทำจนให้สบายผลบุญจะทำจนให้สบายรีบๆทำไว้ก่อนจะสายดีกว่า ตื่นเช้าตักบาตรกันบ้างอย่าตื่นไปนั่งร้านเน็ตเสียเวลา เข้าผับเข้าเทคโซกลับมาเข้าวัดดีกว่าหน้าตาเอิบจัง ใส่ตังลงกระปุกออมสินเก็บไว้กินในวันที่พลาดพลั้งสะสมบุญเก็บตุนเอาไว้บ้างสะสมบุญเก็บตุนเอาไว้บ้างเป็นทุนเดินทางสู่สวรรค์บั้นปลาย ใส่ตังลงกระปุกออมสินเก็บไว้กินในยามขัดสน แม้วันหน้าถึงใครยากจน แม้วันหน้าถึงใครยากจนยังแค่ยังพ้นต้นทุนเอามาใช้ ใส่ซองไปช่วยทำบุญไว้เป็นทุนละเผื่อชาติต่อไป ผลบุญจะทำจนให้สบาย ผลบุญจะทำจนให้สบายรีบๆทำไว้ก่อนจะสายดีกว่า ตื่นเช้าตักบาตรกันบ้างอย่าตื่นไปนั่งร้านเน็ตเสียเวลา เข้าผับเข้าเทคโซกลับมาเข้าวัดดีกว่าหน้าตาเอิบจัง ใส่ตังลงกระปุกออมสินเก็บไว้กินในวันที่พลาดพลั้งสะสมบุญเก็บตุนเอาไว้บ้างสะสมบุญเก็บตุนเอาไว้บ้างเป็นทุนเดินทางสู่สวรรค์บั้นปลาย